ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับในคลิปการสอนในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป .5 ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณ ความสมส่วนของร่างกายนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนสังเกตภาพ ของ เด็กผู้ชายในภาพ2คนนี้นะคะภาพที่1และก็ภาพที่2นะคะ แล้วให้นักเรียนลองตอบคำถามไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ คำถามที่1นะคะจากภาพนักเรียนเห็นอะไรบ้างนะคะ คำตอบก็คือ เด็กกำลังชั่งน้ำหนักบนเครื่องชั่งน้ำหนัก นะคะก็มีเด็ก2คนที่กำลังยืนอยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนักตอนนี้นะคะ แล้วก็ใน ข้อที่2นะคะนักเรียนคิดว่า จากภาพนะเด็กคนไหนนะคะมีน้ำหนัก มากกว่ากัน นักเรียนลองดูสิคะว่าในภาพเนี่ยภาพที่1หรือว่าภาพที่2มีน้ำหนักมากกว่าเอ่ย ในภาพน่าจะเป็นภาพที่1ถูกไหมคะเพราะว่าในภาพเด็กชายคนที่1เนี่ยนะคะเขามีลักษณะ อ้วนกว่านะคะเด็กชายคนที่2นะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนคิดว่า จากภาพนะคะเด็กคนไหนมีความสมส่วนของร่างกายมากกว่ากัน นักเรียนคิดว่าคนไหนมีความสมส่วนของร่างกายมากกว่าคะ คำตอบคือยังไม่สามารถบอกได้ นะคะเนื่องจากความสมส่วนของร่างกาย จะดูเพียงน้ำหนัก หรือรูปร่างไม่ได้ นะคะเราจะต้องมีการคำนวณออกมาก่อนนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูการคำนวณความสมส่วน ของร่างกายกันนะคะวิธีการคำนวณน้ำหนัก ที่เหมาะสมเนี่ยนะคะมีอยู่หลายวิธีแต่วิธีการหนึ่งที่คำนวณได้ง่ายๆนะคะ จะคำนวณได้จาก 22.9 คูณกับความสูง เป็นเมตรยกกำลังสองนะคะนักเรียนดูในภาพในกรอบสีฟ้านะคะ น้ำหนักที่เหมาะสมนะคะเท่ากับ 22.9 คูณ ความสูงเป็นเมตรนะคะ ยกกำลังสอง นะคะความสูงเป็นเมตรในที่นี้ก็หมายถึงปกติแล้วความสูงของพวกเราเนี่ยนะคะเราก็จะวัดเป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าจะเอามาทำให้เป็นเมตรนะคะเราจะต้องเอาความสูงของเราเนี่ยนะคะ มาหารด้วย100นะคะทีนี้ถ้าหากว่าเป็นความสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนั่นหมายความว่า เราก็จะต้องทำ2ครั้งนะคะยกกำลังสองก็คือการคูณกัน2ครั้ง นะคะถ้าน้ำหนักของเรา มากกว่าค่าที่เหมาะสมแสดงว่าเราเริ่มทำไมคะเริ่มอ้วน นะคะ ถ้า มากกว่า มากแสดงว่าเราอ้วน นะคะแต่ถ้าหากว่าน้อยกว่าก็แสดงว่าเราผอม นะคะถ้าหากว่าน้อยกว่ามากเนี่ยก็แสดงว่าเราผอมมากนั่นเอง แบบนี้นะคะ คราวนี้นะคะนักเรียนลองตอบคำถามอันนี้ดูนะคะว่า นักเรียนจะคำนวณหาค่าความสมส่วนของร่างกายอย่างไร นะคะเดี๋ยวเราจะลอง ไปคำนวณ หลังจากที่เรามีสูตรแล้วนะคะว่าน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะเราจะต้องมีการนำเอาน้ำหนักที่เหมาะสมเนี่ยมาเปรียบเทียบ กับ น้ำหนักจริงของเรานะคะซึ่งน้ำหนักที่เหมาะสมนั้นมันก็จะได้จากสูตร 22.9 คูณกับความสูงเป็นเมตรยกกำลังสอง นี่นะคะ คราวนี้นะคะในกิจกรรมที่ 2.8 นะคะในเรื่องของน้ำหนักที่เหมาะสม ในกิจกรรมนี้นะคะก็จะให้นักเรียนนั้นเขียนโปรแกรมนะคะป้อนค่าความสูงเก็บไว้นะคะ ในตัวแปรนะคะจากนั้น ก็ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะคำนวณ น้ำหนักที่เหมาะสมออกมานะคะแล้วก็นำ ให้นักเรียนเนี่ยกรอกน้ำหนักของ น้ำหนักจริงของตัวเองเข้าไปนะคะแล้วทำการเปรียบเทียบ กับน้ำหนัก ที่เหมาะสมว่ามีความมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะแบบนี้ นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะคะ ในขั้นตอนเนี่ยนะคะเริ่มต้นเนี่ยก็ให้รับค่าความสูง เป็นเซนติเมตรนะคะเข้ามาเก็บไว้ในตัวแปร h แบบนี้นะคะจากนั้นนะคะในข้อที่2น้ำหนักที่เหมาะสมนะคะเราก็หาน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะโดยการนำ 22.9 คูณกับ ความสูงนะคะหารด้วย100คูณกับ ความสูง หารด้วย100นะคะซึ่งตรงนี้ นะคะมันก็คือ ความสูง ที่เป็นเมตรนะคะยกกำลังสอง นะคะยกกำลังสองยกกำลังสองก็คือการคูณกัน2ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะเราก็จะแสดงน้ำหนักที่เหมาะสมออกมา อันนี้ก็คือขั้นตอนนะคะขั้นตอนการทำงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ ค่ะคราวนี้นักเรียนก็มาดูขั้นตอนของการเขียนโปรแกรมนะคะแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะให้นักเรียนเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมานะคะแล้วก็ทำการสร้างตัวแปร นะคะสร้างตัวแปร3ตัวนะคะก็คือ ตัวแปร b นะคะตัวแปร h นะคะแล้วก็ตัวแปร m นะคะซึ่งตัวแปร b เนี่ยนะคะก็จะเป็น ตัวแปรที่เอาไว้เก็บ น้ำหนักที่เหมาะสมนะคะตัวแปร h นะคะก็เอาไว้เก็บความสูง นะคะแล้วก็ตัวแปร m เนี่ยเอาไว้เก็บน้ำหนักจริง นะคะก็คือประกาศตัวแปรเก็บไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็ ขั้นตอนที่2เราก็จะมา ใส่บล็อกคำสั่งถาม นะคะใส่บล็อกคำสั่งถาม ให้ กรอกความสูง นะคะจากนั้นเมื่อกรอกเข้ามาแล้วก็ ตั้งค่าตัวแปร h เนี่ยนะคะให้เป็นคำตอบ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ความสูงมาเก็บไว้ที่ตัวแปร h นะคะ จากนั้นนะคะในขั้นที่3เราก็จะมาคำนวณนะคะ น้ำหนักที่เหมาะสมนะคะโดยตั้งค่าตัวแปร b นะคะที่เราสร้างขึ้นมานะคะโดยใช้สูตรคำนวณ 22.9 คูณกับ ความสูงหารด้วย100คูณกับความสูงหารด้วย100นะคะ2รอบนะคะ แล้วก็ในขั้นที่4เราก็ใส่ ตัว h ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็หารด้วย100นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น h นะคะก็คือความสูงที่เรารับค่าเข้ามา หารด้วย100นะคะ จริงๆตรงนี้ต้องใส่ใน บล็อกคำสั่ง การหารนะคะก็จะเป็นเหมือนกับในภาพนี้นะคะเห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็จะนำตัว h มาตัวแปร h นะคะเราต้องลากตัวแปร h มาวางตรงนี้ นะคะจากนั้นตรงนี้ก็ใส่ค่า100เข้าไป นะคะ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็ใส่ไป ค่ะพอใส่ครบแล้วนะคะสูตรของการคำนวณก็จะเป็นเหมือนในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรของการคำนวณ น้ำหนักที่เหมาะสมนะคะพอคำนวณได้แล้วนะคะ โปรแกรมก็จะนำค่าที่ได้มาเก็บไว้ที่ตัวแปร b นะคะ ก็คือตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะในขั้นที่7นะคะเราก็จะ ให้โปรแกรมเนี่ยนะคะ พูดน้ำหนักที่เหมาะสมออกมานะคะพูดน้ำหนักที่เหมาะสมออกมา ว่าถ้าหากว่ามีความสูงเท่านี้น้ำหนักที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ค่ะในขั้นตอนต่อมานะคะหลังจากที่เราให้นักเรียนสังเกตอัลกอริทึมหรือว่าแผนผังในภาพนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้คำนวณน้ำหนักที่เหมาะสมไปแล้วนะคะก็คือในขั้นตอนนี้ นะคะ จากขั้นตอนเริ่มต้นถึงการคำนวณน้ำหนักที่เหมาะสมเนี่ยนะคะเราก็จะได้น้ำหนักที่เหมาะสมของเราไปแล้ว นะคะคราวนี้เราจะนำน้ำหนัก ที่เหมาะสมเนี่ยมาเปรียบเทียบกับน้ำหนักจริงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการ ทำคำสั่งต่อไปก็คือในการรับค่าน้ำหนักจริงเข้ามานะคะซึ่งน้ำหนักจริงที่เรารับเข้ามาเนี่ยนะคะเราก็จะมาเก็บไว้ที่ตัวแปร m นะคะมาเก็บไว้ที่ตัวแปร m จากนั้นนะคะเราก็จะทำการนำค่า ของตัวแปร b กับตัวแปร m เนี่ยนะคะมาเปรียบเทียบกันว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันอย่างไรนะคะถ้าหากว่าตัวแปร b หรือว่าน้ำหนักที่เหมาะสมเนี่ยนะคะมันน้อยกว่าน้ำหนักจริงของเรา นะคะมันน้อยกว่าน้ำหนักจริงของเรา นั่นถ้าจริงนะคะถ้าจริงก็แปลว่าเรานั้น อ้วน นะคะมันก็แปลว่าเราอ้วนทำไมถึงอ้วนคะเพราะว่าน้ำหนักจริงของเรามันเยอะ กว่าน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะน้ำหนักที่เหมาะสมคือ น้ำหนักที่ กำลังดีสำหรับความสูงเท่านี้นะคะแต่ถ้าเรามีน้ำหนัก ในความเป็นจริงเนี่ยเกินกว่าหรือว่ามากกว่า น้ำหนักที่ควรจะมีเนี่ยมันก็แปลว่าทำไม มันก็แปลว่าเรา อ้วน นั่นเองนะคะแต่ถ้าไม่จริง นะคะก็คือไปทางเท็จ เท็จก็คือไม่จริงนะคะ ถ้าหากว่าไม่จริงเนี่ยนะคะก็แปลว่าเราผอมนั่นก็แปลว่าน้ำหนักจริงๆของเราเนี่ยค่ะมันน้อย นะคะมันน้อยกว่า น้ำหนัก ที่ควรจะมีนักเรียนนึกภาพตามครูนะคะ สมมุติว่าความสูงเท่านี้เรามีความสูงเท่านี้ไปนะคะแล้วเขาก็โปรแกรมก็คำนวณน้ำหนักที่ควรจะมีหรือว่าน้ำหนักที่เหมาะสมออกมาให้เรานะคะแต่เผอิญว่าน้ำหนักจริงของเราเนี่ยมันน้อยกว่าน้ำหนักที่ควรจะมีนะคะนั่นแปลว่าเราเนี่ยน้ำหนักเรายังไม่ถึงนะคะความพอดีนั่นก็แปลว่าเราผอม กว่าความเป็นจริงนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำผลที่ได้ว่า มาแสดงเนี่ยค่ะ ว่าเราอ้วนหรือผอมเนี่ยนะคะมาแสดงที่หน้าจอนะคะซึ่งผ่านการพูดของตัวละครนั่นเอง นะคะทั้งหมดนี้ก็คืออัลกอริทึมหรือว่าขั้นตอนการทำงานของ โปรแกรมคำนวณความสมส่วนของร่างกายนะคะ ค่ะคราวนี้เรามาดู คำสั่งนะคะที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรมในครั้งนี้กันบ้างนะคะ ในคำสั่งด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นคำสั่งของการคำนวณความสมส่วนนะคะพอเราคำนวณความสมส่วน คำนวณน้ำหนักที่เหมาะสมได้แล้วนะคะเราก็จากนั้นเราก็จะมาถามน้ำหนักจริงนะคะแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร m แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาค่าของตัวแปร m กับตัวแปร b เนี่ยนะคะมาเปรียบเทียบกันนะคะถ้าหากว่า เครื่องหมายตรงนี้นะคะครูขอเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าแล้วกันนะคะถ้าหากว่าจริงนะคะก็จะให้ตัวละครเนี่ยพูดว่าคุณอ้วน นะคะแต่ถ้ามิฉะนั้นก็คือไม่จริงเนี่ยนะคะก็จะให้ตัวละครเนี่ยพูดว่าคุณผอม อย่างนี้นะคะก็คือเป็นบล็อกคำสั่งที่เราจะใช้กันในครั้งนี้นะคะ แล้วคราวนี้นะคะนักเรียนลอง ดูผลลัพธ์นิดนึงแล้วกันนะคะให้นักเรียนได้ดูผลลัพธ์ พอกดเริ่มต้นโปรแกรมนะคะ ตัวละครก็จะถามว่าคุณสูงเท่าไหร่นะคะแล้วก็กรอก ความสูงเข้าไปในตัวอย่างนี้เขากรอกไปที่175เซนติเมตร นะคะ175เซนติเมตรจากนั้นนะคะโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการคำนวณนะคะน้ำหนักที่เหมาะสมให้นะคะก็คือถ้าหากว่ามีความสูงที่175นะคะน้ำหนักที่เหมาะสมเนี่ย ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวขอซูมใกล้ๆแล้วกันนะคะ อาจจะเยอะไปเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะตรงนี้มันก็คือประมาณ70กิโลนะคะก็คือถ้าหากว่า ความสูง175นะคะควรจะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่70เนี่ยกำลังจะดีนะคะ ก็คือน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะทีนี้ ในโปรแกรมเนี่ยนะคะเขา พอ โปรแกรมเนี่ยให้กรอกน้ำหนักจริงนะคะเขาก็กรอกไปที่64นะคะ64เนี่ยมันทำไมคะกว่า70มันน้อยกว่าถูกต้องไหมคะถ้าน้อยกว่าฉะนั้นก็แปลว่าคุณต้องอะไรคะคุณต้องผอม แบบนี้นะคะก็คือการทำงานของโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ พอนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะก็ให้นักเรียนแคปเป็นรูปภาพนะคะให้โดยให้มีทั้งคำสั่ง นะคะแล้วก็ให้มีผลลัพธ์อยู่ด้านขวาแบบนี้นะคะแล้วก็ นำภาพที่เรียนแคปได้1ภาพเนี่ยนะคะไปส่งในเว็บไซต์ นะคะของเรานะคะตามเดิมในหัวข้อที่ 2.9 นะคะ เรื่องการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณความสมส่วนของร่างกายนั่นเองนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปดูการเขียนโปรแกรมกันนะคะ ค่ะตอนนี้ครูก็อยู่ที่โปรแกรม Scratch แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณความสมส่วนของร่างกายกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูก็จะนำบล็อกคำสั่ง เมื่อคลิกธงเขียวมาวางแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะคำสั่งต่อไปนะคะเราก็จะไปสร้างตัวแปร นะคะสร้างตัวแปรขึ้นมา3ตัว นะคะตัวแปรแรกก็คือ ตัวแปร h นะคะเพื่อเอาไว้เก็บความสูง นะคะตัวแปรที่2ก็คือตัวแปร b แบบนี้นะคะเพื่อเอาไว้ เก็บค่า น้ำหนักที่เหมาะสมนะคะแล้วก็อีกตัวแปรหนึ่งนะคะ ก็คือตัวแปร m นะคะเอาไว้ เก็บ น้ำหนักตัวจริงๆนะคะก็จะมีอยู่3ตัวนะคะตัวแปร คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำให้โปรแกรมเนี่ยถาม ความสูงกันก่อนนะคะก็ใช้บล็อกคำสั่งถาม จากนั้นค่ะเราก็เปลี่ยนข้อความข้างในนี้นะคะ เป็นคำว่า คุณสูงเท่าไหร่นะคะ นี่ไปเลยนะคะจากนั้นเราก็ไป นำบล็อกคำสั่งตั้งค่าให้กับ ตัวแปรที่ชื่อว่าตัวแปร h นะคะตัวแปร h แบบนี้นะคะ เป็นอะไรเอ่ยเป็นคำตอบที่เราได้มาถูกไหมคะเราก็จะได้เก็บค่าความสูงเข้าไป แบบนี้ นะคะจากนั้นพอเราได้ความสูงมาแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปคำนวณค่าน้ำหนักที่เหมาะสม นะคะซึ่งน้ำหนักที่เหมาะสมเราที่เราจะทำ ที่เราสร้างตัวแปรขึ้นมาก็คือตัวแปร b นะคะเราก็นำบล็อกคำสั่งตั้งค่ามา แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการ เปลี่ยนตั้งค่าตัวแปรเป็นตัวแปร b แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะนำ สูตรการคำนวณน้ำหนักที่เหมาะสม มาใส่ในช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะซึ่งสูตรนะคะก็ให้เรามาที่ กลุ่มคำสั่งตัวดำเนินการนะคะ แล้วก็เอา บล็อกคำสั่งการคูณ นะคะมาใส่ การคูณในที่นี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด การคูณ อันแรกตรงนี้นะคะตรงนี้นะให้เราใส่ตัวเลขไปว่า 2.99 นะคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยสูตรในการคำนวณพื้นที่ของเรา นักเรียนบางคนอาจจะจำไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวครูต่อให้ดูเลยแล้วกันนะคะก็คือ ต่อไปนะคะก็จะเป็น บล็อกคำสั่งคูณก็ใส่เข้าไปในตัวที่2นี้นะคะแบบนี้ ต่อไปค่ะเราก็จะนำบล็อกคำสั่งการหารนะคะมาใส่เข้าไป ในช่องนี้ด้วย นะคะซึ่งในนี้นะคะเราจะนำเดี๋ยวครูถอดออกมาให้นักเรียนดูก่อนนะคะในนี้เนี่ยเราจะทำการ แปลงค่าเซนติเมตรนะคะของความสูงของเราเนี่ยค่ะให้มันเป็นเมตรนะคะ ก็คือตัวแปร h นะคะซึ่งความสูงของเรานั้นเก็บไว้ที่ ตัวแปร h นะคะแบบนี้การที่จะทำเซนติเมตรเนี่ยค่ะให้มันเป็นเมตรนะคะเราก็จะหารด้วย100แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะจากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้นะคะใส่เข้าไปในนี้ ใส่เข้าไปในนี้นะคะ แต่ตรงนี้นะคะมันก็คือกำลังสองนะคะจากสูตรของเรานะคะความสูงเป็นเมตรยกกำลังสอง นะคะเราจะต้องทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะในช่องนี้นะคะ ก็คือเราก็ไปเอาตัวดำเนินการหารมาอีก นะคะ แล้วก็ไปเอา ตัวแปร h มาใส่อีกรอบหนึ่ง ส่วนตรงนี้ค่ะก็ใส่100เข้าไป แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำอันนี้นะคะ ใส่เข้าไปในช่องนี้ ตอนนี้เราก็จะได้สูตรของการคำนวณ ความสมส่วนของร่างกาย ไม่ใช่ขออภัยค่ะ ได้สูตรสำหรับการคำนวณน้ำหนักที่เหมาะสม ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วนะคะขออภัยนะคะได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็จะได้น้ำหนักที่เหมาะสมแล้วนะคะคราวนี้นะคะเดี๋ยวเรา ต่อไปค่ะเราไปถามน้ำหนักจริงกันบ้างนะคะว่ามีน้ำหนักจริงเท่าไหร่นะคะอ่านต่อไปค่ะก็ไปเอาบล็อกคำสั่งถามมาต่อนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนคำถามตรงนี้นะคะเป็น คุณ มี น้ำหนัก เท่าไหร่ ถามน้ำหนักจริงเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ขวจะพิมพ์ ผิดนิดหน่อยแก้นิดหนึ่ง โอเค ถูกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาคำถามตรงนี้นะคะไป ใส่ให้กับตัวแปร m นะคะก็เอาบล็อกคำสั่งตั้งค่ามา แล้วก็เปลี่ยน ตัวแปรตรงนี้นะคะเป็นตัวแปร m หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาค่า ของคำตอบที่ได้นะคะมาเก็บไว้ให้ตัวแปร m นี้ นะคะคราวนี้เราก็จะได้น้ำหนักจริงมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้งความสูงแล้วนะคะตอนนี้แล้วก็ได้น้ำหนักที่เหมาะสมมา จากนั้นเราก็ถามน้ำหนักจริงแล้วก็ได้น้ำหนักจริงมานะคะคราวนี้ เราจะตรวจสอบความสมส่วนนะคะโดยการเอา น้ำหนัก ที่เหมาะสมเนี่ยไปเปรียบเทียบกับน้ำหนักจริงนะคะซึ่ง เราจะต้องใช้บล็อกคำสั่ง ถ้าแล้วมิฉะนั้นนะคะมาต่อเข้าไป แล้วก็ใส่เงื่อนไขในการตรวจสอบเข้าไปตรงนี้ นะคะซึ่ง เงื่อนไขที่เราจะใส่ต้องใช้ตัวดำเนินการ น้อยกว่านะคะนักเรียนใช้ตัวดำเนินการน้อยกว่าแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาตัวที่เราจะเปรียบเทียบกัน มาใส่เข้าไปในนี้นะคะซึ่งตัวที่เราจะทำการ เปรียบเทียบกันก็จะมี ตัวแปร b นะคะก็คือน้ำหนักที่เหมาะสม มาทำการ เปรียบเทียบกับน้ำหนักจริง น้ำหนักที่เหมาะสม เปรียบเทียบกับน้ำหนักจริง น้ำหนักที่เหมาะสมเปรียบเทียบกับน้ำหนักจริง ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งน้ำหนักจริงก็คือเก็บไว้ที่ตัวแปร m แบบนี้ แบบนี้นะคะเราก็จะได้การเปรียบเทียบแล้วคราวนี้ถ้าหากว่าน้ำหนัก ที่เหมาะสม มันน้อยกว่าน้ำหนัก m น้ำหนักจริง นะคะมันน้อยกว่าน้ำหนักจริง มันน้อยกว่าน้ำหนักตัว จริง นะคะก็จะให้ตัวละคร พูดคำว่าเอาคำสั่งพูดมาใส่นะคะ พูดว่าคุณ อ้วนนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะมิฉะนั้นก็คือไม่ใช่นั่นเอง ก็ให้พูดคำว่า คุณ ผอม แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับโปรแกรมการตรวจสอบความสมส่วนของเรา ก็มีเท่านี้นะคะ จากนั้นนะคะเราเขียนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวครูย่อโปรแกรมนิดนึงแล้วกันนะคะ ตรงนี้อาจจะยาวๆไปนิดนึงค่ะ คราวนี้เราลองมา ตรวจสอบโปรแกรมกันนะคะ กดเครื่องหมายถูกไป นะคะ โปรแกรมถามว่าคุณสูงเท่าไหร่นะคะสมมุติว่าครูใส่ ความสูงตามตัวอย่างแล้วกันนะคะ175เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กดถูกไป นะคะ
สามารถทำได้โดย
ครูรู้สึกว่าโปรแกรมครูกำลังจะผิดนักเรียนมองเห็นไหมคะว่า โปรแกรมครูผิดตรงไหนเอ่ย ครูตอนนี้นะคะโปรแกรมของครูมีที่ผิดนะคะ เรากำลัง ใส่สูตรคำนวณผิดนั่นเอง นะคะก็คือตรงนี้นะคะ จาก 2.99 ต้องเป็นอะไร ต้องเป็น 22.9 นะคะขออภัยนักเรียนด้วยนะคะคลิปนี้มีข้อผิดพลาดนิดหนึ่งเนาะ นะคะถ้านักเรียนจำสูตรการคำนวณได้นักเรียนจะเห็นตั้งแต่แรกเลยนะ ว่าสูตรคำนวณครูผิดใช่ไหมคะเพราะอะไรทำไมครูถึงรู้ว่าสูตรคำนวณครูผิดเพราะว่าตรงน้ำหนักที่เหมาะสมเนี่ยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่ ความสูงที่อะไร175เซนติเมตร จะมีน้ำหนักที่เหมาะสมที่9กิโลเมตร เนี่ย ไม่ได้เลยผิดเลยนะคะคนอะไรจะสูงตั้ง175แต่ มีน้ำหนักที่ ต้องมีน้ำหนักที่เหมาะสมที่9กิโลอ่ะไม่ใช่แล้วค่ะผิดนะคะถ้าหากว่ามันผิดแบบเนี้ยนะเราสันนิษฐานได้เลยว่า เราเขียนโปรแกรมผิดแน่นอน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็แก้ไขตามตอนนี้ครูแก้ไขถูกแล้ว นะคะตอนนี้แก้ไขถูกแล้วเดี๋ยวเราลองมารันโปรแกรมใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ครูกดไปที่ธงเขียวใหม่นะคะ ปึ๊บคุณสูงเท่าไหร่นะคะใส่175เข้าไปแล้วกดถูกนะคะ คราวนี้ นะคะลองดูตรงน้ำหนักที่เหมาะสมอีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะ ก็คือ70หน่อยๆนะคะ 70.13 อะไรเนี่ยนะคะเอาตีเป็นว่าเป็น70แล้วกัน นะคะก็คือถ้าหากว่ามีความสูงที่175เซนติเมตรนะคะน้ำหนักที่เหมาะสมก็ควรที่จะอยู่ที่ 70 กิโลเมตร 70 กิโลกรัม นะคะ70 กิโลกรัมเนาะนะคะประมาณนี้นะคะคราวนี้ค่ะหลังจากนั้นค่ะโปรแกรมเนี่ยก็จะให้เรากรอกน้ำหนัก จริงๆนะคะสมมติอย่างในตัวอย่างเนี่ยค่ะเขาหนัก64นะคะกรอกไป64นะคะซึ่ง น้ำหนัก64เนี่ยนะคะเรียน มันทำไมคะ มันน้อยกว่าน้ำหนักที่เหมาะสมถูกไหมคะถ้าหากว่าโปรแกรมเราถูก นะคะคำตอบที่ออกมาคุณจะต้องเป็นไง คุณจะต้องผอม นะคะเพราะว่าน้ำหนักตัวจริงๆเนี่ยมันน้อยกว่าน้ำหนักที่ควรจะมีหรือว่าน้อยกว่าน้ำหนักที่เหมาะสมนั่นเอง นะคะเรามาดูคำตอบกันนะคะว่าโปรแกรมเราถูกต้องหรือไม่นะคะดูนะคะ เป็นไงบ้างคะ คำตอบของเราก็คือ คุณผอมนะคะแบบนี้แปลว่าโปรแกรมของเราทำงานถูกต้องนะคะ ถูกต้องนะคะก็คือน้ำหนักจริงๆของเราค่ะมันน้อยกว่าน้ำหนัก ที่เหมาะสมนะคะก็คือน้ำหนักที่เหมาะสมเนี่ย มันจะอยู่ที่70นะคะถ้าหากว่ามีความสูงเท่านี้ นะคะ ฉะนั้นโปรแกรมของเรานะคะก็สามารถคำนวณความสมส่วนของร่างกายได้ ถูกต้องนะคะหรือถ้าใครจะลอง ใช้ตัวเลขอื่นแล้วก็ใส่น้ำหนักจริงๆของนักเรียนลงไปดูก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณ ความสมส่วนของร่างกาย
Okay.
นะคะแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโปรแกรมของเรานะคะ คราวนี้นะคะพอเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะสุดท้ายเราก็มาทำการ ตกแต่งโปรแกรมของเรานะคะโดยการใส่พื้นหลังเข้าไปนะคะให้ มันไม่โล่งสีขาวนะคะเพื่อเพิ่มสีสันให้ภาพของเรานั่นเองนะคะคราวนี้พอได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการแคป นะคะแคปภาพ ให้เห็นทั้ง คำสั่ง ที่เราต่อเข้าไป แล้วก็ให้เห็นทั้งคำตอบ นะคะที่เราได้ผลลัพธ์จากการเขียนโปรแกรมจากการรันโปรแกรมแล้วก็ให้นำไปส่งในเว็บไซต์นะคะสำหรับคลิปการสอนในการเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจสอบความสมส่วนของร่างกายก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ